คุณผู้ชมนี่คือการออกอากาศสดแล้วตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอยู่
แผ่นดินไหว ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แผ่นดินไหวแรงอยู่พอสมควรห้องส่งไฟเราแกว่งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้นี่ยังไม่หยุดเลยฮะนี่ยังไม่หยุดเลยฮะ
ไม่ ดู chandelier ดิ
นี่ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมานี่ทั้งประเทศเนาะพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวกันหมดเลยพี่อั๋นครับตอนแผ่นดินไหวนี่คือออกอากาศสดๆกันอยู่ในรายการเคลียร์ชัดๆเลยนะฮะแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยหน้ามืดน้ำตาลตกมาวะแต่ปรากฏว่าอ๋อเห็นไฟในสตูดิโอมันแกว่งก็เลยแบบอ่าเราน่าจะอยู่ในภาวะแผ่นดินไหวแล้วก็เลยพูดออกอากาศไปพี่อั๋นได้ข้อมูลอันนึงมาซึ่งพี่ว่ามันน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์มากพอสมควรกับเรื่องของแผ่นดินไหวนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะแตกต่างด้วยอันนี้เป็นข้อมูลจากคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาสอนกันในครอบครัวแล้วก็สอนกันในโรงเรียนให้คนแบบท้องที่พื้นถิ่นของเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้างในกรณีโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่หอพักหรือว่าอาคารนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนนะครับซึ่งเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็โตมาที่นั่นแล้วก็เรียนที่นั่นเลยเขาบอกว่าครอบครัว Family ที่เขาอยู่แล้วก็โรงเรียนที่เขาอยู่เนี่ยสอนนะเรื่องเวลาเกิดแผ่นดินไหวทำยังไงซึ่งผมว่าแบบเฮ้ยมันเป็นมุมที่เราไม่เคยได้ยินแล้วก็น่าสนใจมากอย่างแรกเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นคือใส่รองเท้าลองสังเกตนะฮะคนญี่ปุ่นเขาจะวางรองเท้าไว้สำหรับการพร้อมใส่วางแบบหันหน้าพร้อมวิ่งอ่ะคือเราวิ่งมาถึงรองเท้าปุ๊บเราเอาเท้าเสียบปุ๊บเราวิ่งได้เลยเพราะว่าเท้าจะต้องไม่เป็นแผลเพื่อที่ให้การเดินและการวิ่งเมื่อเราต้องเดินและต้องวิ่งนั้นมีคุณภาพและประสิทธิภาพที่สุดในการเอาตัวรอดถ้ามันเป็นแผลเมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นภาระของตัวเองและภาระของคนอื่นแล้วคุณจะช่วยคนอื่นไม่ได้ด้วยอันที่สองครับคลำทางไปในกรณีที่อยู่บนตึกหรืออาคารอย่าคลำทางบนพื้นให้คลำทางบนผนังข้างฝาและใช้หลังมือไม่ใช่ฝ่ามือหลังมือเนี่ยอยู่กับข้างฝาแล้วนำทางไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่อยู่บนพื้นเพราะว่าเราต้องเซฟฝ่ามือของเราไว้ให้ไม่เป็นแผลอีกเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแผลพอถึงจุดที่เราต้องใช้มือหยิบจับสิ่งของดันประตูหักลูกบิดหรือใช้แรงคุณจะทำไม่ได้เพราะมือคุณเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้สำคัญมากอีกอันหนึ่งจุดไหนเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดในบ้านถ้าคุณจะต้องหลบ ห้องน้ำคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือคุณมีน้ำด้วยและในห้องน้ำมักจะมี ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าขนหนูซึ่งผ้าเช็ดตัวและผ้าขนหนูมีประโยชน์มากครับคุณเอามาสุมตัวไว้หรือเอามาคลุมหัวไว้เพื่อให้หัวเราปลอดภัยจากการที่อะไรก็ตามจะหล่นใส่ เขาบอกว่าสำคัญมากคือคุณต้องทำให้หัวของคุณปลอดภัยคือหัวไม่แตกนะฮะแล้วถ้าอยู่ในห้องน้ำแล้วอยู่ใน shower shower room นะปลอดภัยที่สุดกับอีกอันหนึ่งคืออยู่ในอ่างน้ำเลยลงไปอยู่ในนั้นเพราะมันคุณจะมีกรอบ protect แล้วคุณจะเหลือด้านเดียวที่คุณต้องกังวลคือด้านบนส่วนถ้าอยู่ในอาคารสูง จุดที่แข็งแรงที่สุดของอาคารสูงคือช่องลิฟต์ ไม่ได้แปลว่าให้เข้าไปอยู่ในช่องลิฟต์นะฮะเดี๋ยวลิฟต์มันหล่นใส่หัวแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ช่องลิฟต์แปลว่าคุณอยู่ใกล้แกนที่แข็งแรงที่สุดและถ้าบังเอิญว่าคุณอยู่ชั้นล่างแล้วคุณออกจากอาคารไม่ได้และลิฟต์อยู่ชั้นล่างด้วยคุณเปิดลิฟต์ได้แล้วอยู่ชั้นล่างเข้าไปซ่อนอยู่ในลิฟต์คุณจะเหมือนใส่เกราะสองชั้นเกราะแรกคือคุณมีลิฟต์ซึ่งเป็นโลหะป้องกันคุณไว้ในกล่องนี้อันที่สองคือมีช่องลิฟต์ซึ่งเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างแข็งแรงแต่คุณต้องอยู่ชั้นล่างสุดนะถ้าคุณอยู่ชั้นอื่นเดี๋ยวลิฟต์หล่นนะครับอีกอันนึงคือใกล้ที่คุณทำงานหรือแม้แต่หัวเตียงควรมีเป้ขนาดเล็กแล้วเป้นั้นเนี่ยใส่น้ำไว้สักขวดหรือสองขวดแล้วก็อาหารแห้งเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักซองหรือสองซองนะครับหยูกยาที่จำเป็นเช่น ยาแก้ปวด สิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้ในชีวิตของคุณใส่ไว้ในนั้นให้คุณสามารถมีชีวิตได้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วัน stand by ไว้แต่ว่าอันเนี้ยไออันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไกลจากคนไทยสักนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าเราอยู่ในภาวะที่ต้องหนีไปอยู่ในศูนย์พักพิงจนถึงกับกลับบ้านไม่ได้แต่ถ้ามีก็ดีกว่าไม่มีเตรียมไว้ไม่มีอะไรเสียหายก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอยู่ในบ้านวิ่งไปไหนไม่ได้เลยใต้โต๊ะยังคงสามารถที่จะพอช่วยได้ในขั้นพื้นฐานเอามาฝากกันผมว่า make sense แล้วก็น่าสนใจดีในมุมพวกนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบกดปิดจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนของเราสักนิดนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสูตรคุณหญิงย่านะครับของพี่อั๋นเองแหละมีซุปไก่ดำทั้งหมดหกสูตรให้คุณเลือกนะครับดีหมดเลยแล้วก็ถ้าช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงๆเนี่ยมีสูตรสำหรับสู้ พี เอ็ม สองจุดห้า พิเศษโดยเฉพาะด้วยสำหรับอยากบำรุงทั่วไปเพื่อสุขภาพดีหรือสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะบำรุงตัวเองเพื่อตั้งครรภ์ก็มีสูตรสำหรับการบำรุงคนที่เพิ่งคลอดและจะได้มีน้ำนมคุณภาพด้วยนะครับนอกเหนือจากซุปไก่แล้วมีซุปผักด้วย add ไลน์กันไปได้นะครับ ไลน์ at mama's recipe หรือว่าลิงก์ตรงไปที่ Shopee ก็ได้สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วที่สำคัญแคลอรี่ต่ำมากๆด้วย